สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับครูเอ็กซ์ครับในวิชาสุขศึกษาครับ ในส่วนของวันนี้ครับเราจะมาเริ่มหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 กันครับ ระบบอวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย
นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมลูกนักเรียนเปิดมาหน้าที่ 22 เลยครับ เรามาดูกันเลยครับว่าหน่วยการเรียนรู้ที่ 2เขามีอะไรมาให้บ้างนะครับให้เราศึกษาลูกนะหัวข้อที่ 1 ครับระบบกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อนะครับ1ความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อนะครับ เรามาดูกันเลยกล้ามเนื้อมีหน้าที่นะครับยืดแล้วก็หดตัวใช่ไหมแล้วก็ยึดเกาะกับอะไรครับโครงร่างและกระดูกของเรานะครับเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยครับเคลื่อนไหวไปได้นะครับโดยกล้ามเนื้อจะแบ่งออกหมด3ประเภทด้วยกันเรามาดูกันเลยอันที่1เส้นใยกล้ามเนื้อลายเส้นใยกล้ามเนื้อลายส่วนมากจะอยู่ช่วงนี้จะอยู่ช่วงหัวไหล่นะครับหัวไหล่ช่วงแขนเส้นใยกล้ามเนื้อลายนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่มีมากที่สุดในร่างกายช่วยในการเคลื่อนไหวแล้วก็พยุงร่างกายนะครับมีมากสุดเลยนะครับตรงขาก็มีนะครับทำงานภายใต้การควบคุมของสมองเช่นแขนแล้วก็ขานี่คือเส้นใยกล้ามเนื้อลายนะลูกอันที่2ครับเส้นใยกล้ามเนื้อเรียบเส้นใยกล้ามเนื้อเรียบเนี่ย พบอยู่ตามอวัยวะภายในของเราเนี่ยภายในนะลูกนะอวัยวะภายในเช่นพวกปอดพวกผนังนะครับผนังกระเพาะอาหารผนังลำไส้อะไรอย่างนี้ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองนะมันจะทำงานเองโดยอัตโนมัติไม่ต้อง นะครับควบคุมไม่ได้นะครับอันที่3กล้ามเนื้อเส้นใยหัวใจชื่อมันบอกอยู่แล้วนะครับคืออะไรครับหัวใจเพราะฉะนั้นมันเป็นโครงสร้างนะครับสำคัญของหัวใจเลยนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่พบในอะไรครับหัวใจเท่านั้นนะครับมีหน้าที่ทำการสูบฉีดเลือดนั่นเอง ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองเช่นกันนะครับทำงานโดยอัตโนมัตินะครับไม่มีหยุดตลอดชีวิตจนกว่าเราจะตายนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมี3ประเภทใช่ไหมนะครับกล้ามเนื้อลายควบคุมโดยสมองอยู่บริเวณแขนและขาใช่ไหมกล้ามเนื้อเรียบ อยู่บริเวณอวัยวะภายในของเรา นะครับทำงาน นอกเหนือการควบคุมสมองนะสมองไม่ได้ควบคุมนะครับกล้ามเนื้อเรียบทำงานอัตโนมัติกล้ามเนื้อหัวใจทำงานอัตโนมัติของมันเองนะครับไม่สมองควบคุมไม่ได้ควบคุมนะลูกนะจำไว้ครับ เรามาดูหน้าที่ 23 ครับ นะครับข้อที่2ลูกหน้าที่การทำงานของกล้ามเนื้อล่ะ1ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้นะครับเคลื่อนที่ไปในทิศทางต่างได้2ทำให้อวัยวะ ทำงานได้ด้วย3ป้องกันนะครับอวัยวะ นะครับจากอันตรายจากต่างๆเลย4รักษาท่าทางและรูปทรงของร่างกาย5รักษาอุณหภูมิของร่างกายด้วยนะครับ ต่อมาเรามาดูตรงนี้ครับ ตัวอย่างกลไกของการทำงานของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการทำงานเป็นคู่ใช่ไหมครับคือการเคลื่อนไหวในลักษณะตรงข้ามกันอย่างเช่นการงอแขนนะครับงอแขนและการเหยียดแขนนะนักเรียนลองเอามือขึ้นมาทำนะครับ งอแขนแขนมันจะมีกล้ามเนื้อตัวหนึ่งที่หดเข้ามาคือตรงนี้คุณทำให้ดูนี่ สมมุติเรา งอแขนก่อนกล้ามนี้ต้องหดเข้ามาตรงนี้จะคลายลงตรงนี้จะอ่อนตรงนี้จะตึงใช่ไหมแต่ถ้าคลายออกไป นะครับอันนี้จะคลายตัวและข้างบนจะคลายตัวข้างล่างจะหดเข้ามานี่คือการทำงานที่มันเขาเรียกว่าการทำงานตรงข้ามการทำงานเป็นคู่กันนั่นเองนะครับ นักเรียนมาดูหน้าที่24ต่อเลยลูก 1.2 การปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกล้ามเนื้อนั้นทำงานได้ตามปกติอันที่1เลยเขาบอกอะไรรับประทานอาหารประเภทโปรตีนนะเพราะว่าโปรตีนไปสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหม2ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ3ใช้กล้ามเนื้ออย่างถูกวิธีไม่ใช้กล้ามเนื้อทำงานหนักจนเกินไปนะครับ4ยกของจากพื้น ควร ยกให้ถูกวิธีด้วยโดยการนั่งแล้วยกของจากพื้นไม่ควรยืนก้มหลังเพราะทำให้อะไรเพราะทำให้ปวดหลังมากเลยหลังเคล็ดหลังยอกได้นะครับ เรียนข้ามมาหน้าที่28เลยครับเด็กๆเรามาอ่านให้หมดก่อนเนาะเรามาทำความเข้าใจให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยทำแบบฝึกหัดเขาบอกระบบที่2อันแรกคืออะไรนะระบบที่1คือกล้ามเนื้อระบบที่2ครับระบบกระดูกและข้อต่อนะครับหรือระบบโครงร่างนั่นเองมันมีความสัมพันธ์กัน2ระบบนี้นะครับเขาบอกว่าร่างกายของ เราเนี่ยครับมีโครงกระดูกใช่ไหมเป็นตัวกำหนดรูปร่างใช่ไหมเหมือนผีเนี่ยเห็นไหมในรูปภาพมีบอกใช่ไหม โครงกระดูกนะครับถูกยึดด้วยอะไรที่พูดไปเมื่อกี้นี้กล้ามเนื้อนะครับกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะครับและเยื่อและก็เนื้อเยื่อสำหรับห่อหุ้มกระดูกนั่นเองนะครับ เรามาดูกันเลยครับ 2.1 ความสำคัญและหน้าที่ของ ระบบกระดูกและข้อต่อ อันสีชมพูบนก่อนอันที่1ยึดโครงร่างและควบคุมการเคลื่อนไหวโดยมีข้อต่อเป็นตัวเชื่อมร่างกายจะมีข้อต่ออย่างเช่นข้อต่อนี้ก็ได้ข้อต่อจากนี่ไงเนี่ยข้อต่อนี่ข้อต่อตรงศอกข้อต่อนิ้วก็มีข้อต่อเหมือนกันเห็นไหม2เป็นแหล่ง นะครับเก็บและแจกจ่ายนะครับแจกจ่ายแคลเซียมสำหรับให้กับเลือดกล้ามเนื้อ และไตแข็งแรงนะครับกล้ามเนื้อและไตแข็งแรงและช่วยให้ระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยทำงานอย่างปกติด้วยนะครับกระดูกนี่ความสำคัญมันนะ2กระดูกสันหลังเป็นแกนของร่างกายช่วยให้ทรงตัวได้กระดูกสันหลังอยู่ตรงไหนครับข้างหลังเราไปเลย ถึงบริเวณเอวเรานั่นเองนะครับ ต่อมา กระดูกซี่โครงกระดูกซี่โครงตรงไหนนี่ครับใต้หน้าอกเรา นะครับปกป้องอะไรครับช่วยปกป้องแรงกระแทกนะครับจากอะไรต่างๆนานาเลย ปกป้องแรงกระแทกเพื่อไม่ให้อวัยวะข้างในเนี่ยครับคือหัวใจแล้วก็ปอดเนี่ยได้รับอันตรายนั่นเองนะครับ ต่อมานักเรียนมาดูหน้าที่29ครับลูก 2.2 การปฏิบัติตนเพื่อให้ระบบกระดูกและข้อต่อทำงานได้อย่างปกติอันที่1ไม่ถือของหนักจนเกินไปด้วยแขนข้างใดข้างหนึ่งควรจะช่วยกันถือมากกว่าหรือไม่งั้นก็ ไม่ควรยกของหนักเลยนะครับ2ยกของให้ถูกวิธีไม่ควรก้มเห็นไหมก้มยกของแปลว่ายืนแล้วก้มลงไปยกของไม่ควรเพราะทำเป็นอันตรายได้3รับประทานอาหารบำรุงกระดูกให้แข็งแรงประเภทแคลเซียมและฟอสฟอรัส แคลเซียมก็พวกนมอะไรพวกนี้นะครับ4ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ5ระวังการปีนป่ายหรือขึ้นไปบนที่สูงนะครับถ้าตกลงมาเนี่ยแขนขาหักได้เลยใช่ไหม6ไม่เอี้ยวตัวหรือบิดตัวแรงอย่างนี้เอื้อเงี้ยเสียงกระดูกร่างก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยไม่ควรทำนะครับ เปิดหน้าที่30ครับ การตรวจสอบการเจริญเติบโตของระบบกล้ามเนื้อ และระบบ กระดูกและข้อต่อใช่ไหมเขาบอกว่าการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อเนี่ยและกระดูกเนี่ยแสดงนะครับแสดงถึงการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้โดยการอะไรครับชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนักและการส่วนสูงเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยครับมีการเจริญเติบโตที่ตามวัยหรือเปล่านะครับแล้วเหมาะสมหรือเปล่าในตามอายุในตามช่วงอายุและเพศของเรานั่นเองนะครับ นักเรียนเปิดมาหน้าที่25ครับทำกิจกรรมแล้วกิจกรรมที่1เนี่ยระบบกล้ามเนื้อให้นักเรียนลองงอแขนเนี่ยนะฮะหนูบอกให้งอแขนแล้วก็เหยียดแขนดู นักเรียนสามารถงอหรือเหยียดแขนได้ไหมได้อยู่แล้วทุกคนทำได้ใช่ไหมก็ตอบว่าได้ใช่ไหมลูกแค่นั้นเองในชีวิตประจำวันนักเรียนงอและเหยียดแขนในการทำกิจกรรมใดบ้างทำอะไรเล่นกีฬา เขียนไปเลยครับเล่นกีฬาอาบน้ำไหม ฟอกสบู่ใช่ไหมก็เขียนไปสัก3ข้อแล้วกันเนาะ 3.1 ถ้านักเรียนไม่สามารถงอและเหยียดแขนได้ส่งเป็นยังไงเนี่ยสมมติว่า อยู่เงี้ยตลอดไม่สามารถทำอะไรได้ ก็ทำอะไรครับปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ไม่ถนัดใช่ไหมก็เขียนไปต่อมาอ่างล่างครับให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงหน้าวงกลมที่เป็นหน้าที่สำคัญของกล้ามเนื้อ อันไหนที่ถูกให้วงถูกอันไหนที่ ไม่ถูกไม่ต้องวงไว้อย่างเช่นรักษารูปทรงและท่าทางต่างๆของร่างกายถูกไหมมันรักษา ให้ร่างกายเราเนี่ย คงทนท่าทางถูกต้องถูกไหมล่ะถูกตอบหนึ่งเลย ทำให้อวัยวะ เคลื่อนไหวทำงานได้ถูกไหมถูกก็ตอบไปอันไหนถูกตอบถูกอันไหนผิดตอบผิดนะครับ เรียนต่อมาดูหน้าที่26ครับให้นักเรียนอธิบายความสำคัญของระบบกล้ามเนื้อและบันทึกลง ในแผนความคิดอันนี้จะยากหน่อยนะครับ เขาให้ระบบกล้ามเนื้อมาใช่ไหมแน่นอนช่องบนสุด3อัน ต้องมีระบบอะไรครับกล้ามเนื้อลายช่องแรกต้องเป็นกล้ามเนื้อลายสีส้มใช่ไหมกล้ามเนื้อลายสีเหลืองกล้ามเนื้อเรียบสีเขียวควรเป็นกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อหัวใจเพราะมี3อย่างใช่ไหมล่ะก็เขียนไปอันแรกคือกล้ามเนื้อลายอันนี้ อันที่สองให้เขาให้มาแล้วอันที่สามก็เป็นกล้ามเนื้อหัวใจต่อมา นักเรียนก็มาดูเลยช่อง2มาดูที่เขาเขียนให้ก่อนนะครับช่องสีเขียวก็เขียนให้ใช่ไหมครับเป็นโครงสร้างสำคัญของหัวใจมันรู้แล้ว มันเป็นโครงสร้างสำคัญของหัวใจและกล้ามเนื้อลายเนี่ยเห็นไหมกล้ามเนื้อหัวใจ ต่อมากล้ามเนื้อลายข้างบนล่ะควรเป็นอะไร กล้ามเนื้อที่มากที่สุดในร่างกายไงลูกก็ต้องตอบว่ากล้ามเนื้อที่มากที่สุดในร่างกายต่อมาครับสีเหลืองเอากลาง กล้ามเนื้อเรียบอยู่ตรงไหน พบตามอวัยวะภายในก็เขียนไปแค่นั้นเองนะครับอันที่สามก็อายุตัวอย่างให้อันหนึ่ง ดูช่องกลาง ทำงานนอกเหนือการควบคุมของสมองกล้ามเนื้อเรียบเนี่ยมันทำความควบคุมสมองใช่ไหมแต่กล้ามเนื้อลายล่ะ กล้ามเนื้อลายอะไรทำงานภายใต้การควบคุมของสมองอีกอันหนึ่งคืออะไรครับกล้ามเนื้อหัวใจ ลองตอบเองข้อนี้แล้วก็ลองทำอะไรเองเพื่อจะไม่บอกแล้วนะครับ นักเรียนมาดูหน้าที่27ครับให้นักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบกล้ามเนื้อตอบคำถาม 1. กล้ามเนื้อชนิดใดที่ทำงานได้โดยสมองไม่ต้องสั่งการมี2อันนะลูกที่สมองไม่ต้องสั่งการคืออะไรกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อเรียบก็คือพวกอวัยวะใช่ไหมกล้ามเนื้อหัวใจก็คือหัวใจเรานั่นเองนะครับสมองสั่งการคือกล้ามเนื้ออะไรกล้ามเนื้อลายในข้อ2เฉลยให้2ข้อนะที่เหลือข้างล่างพวกหนูลองทำเองนะครับ เปิดหน้าที่31ลูกกิจกรรมที่2แล้วจะจบแล้วระบบกล้ามระบบอะไรนะกระดูกและข้อต่อหรือระบบโครงร่างเองให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วตอบคำถามในภาพในเด็กเป็นไง ตกต้นไม้ใช่ไหม เขาบอกว่ารัฐภูมิเนี่ยชอบปีนต้นไม้หน้าบ้านวันหนึ่งรัฐภูมิหล่นจากต้นไม้ลงมาแขนขวาหักทำให้เขียน หนังสือไม่ได้เลยต้องหยุดเรียนจนกว่าแขนจะหายดีเขาบอก 1.1 การกระทำของรัฐภูมิเนี่ยส่งผลเสียต่อกระดูกและข้อต่อยังไง ข้อต่อยังไงเขาก็บอกอยู่ว่าทำไมนะทำให้กระดูกแขนขวาหักนักเรียนก็ตอบไปข้างล่างนักเรียนก็ลองตอบเองดูนะครับ มาดูต่อหน้าที่32ครับเขาบอกให้นักเรียนอธิบายความสำคัญของระบบกระดูกและข้อต่อและลงในบันทึกในช่องให้ถูกต้อง ระบบกระดูกและข้อต่ออันบนสุด ความสำคัญคืออะไร ความสำคัญคืออะไรครับระบบกระดูกเป็นตัวกำหนดโครงสร้างร่างกายช่วยให้ร่างกายเนี่ยแข็งแรงและทรงตัวอยู่ได้นักเรียนก็ตอบไปเลยและข้อต่อช่วยให้ร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างสะดวกนักเรียนก็ลองคิดมาไม่มีผิดอยู่แล้วลองตอบมานะครับต่อมาข้างล่างครับเขาบอกให้นักเรียนร่วมกันเสนอแนวทางการดูแลรักษาระบบ กล้ามเนื้อระบบกระดูก เราก็ต้องตอบสีแดงก่อนการดูแลรักษาระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูกและข้อต่อ1ออกกำลังกายนักเรียนก็ตอบไป1ออกกำลังกายสม่ำเสมอ2รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็ต่อไปผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ผลที่เกิดขึ้นถ้าปฏิบัติระบบกล้ามเนื้อผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ก็ลองต่อไป ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรถ้าไม่ปฏิบัติข้างล่างสีฟ้าถ้าไม่ปฏิบัติจะเป็นยังไงนักเรียนก็ตอบมานะครับข้างล่างด้วยนะลูกนะพอเสร็จหน้า32แล้วใช่ไหมให้นักเรียนทำหน้ากากบาทครับหน้าที่33แล้วก็34ด้วยนะครับเดี๋ยวเพื่อนจะมาเฉลยอีกทีหนึ่งตอนเปิดเรียนหรือว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะทำแบบฝึกหัดมาให้ทดสอบกันนะครับในคอมนี่แหละลูกในระบบนี่แหละครับนักเรียนลองทำมาก่อนนะลูกนะเดี๋ยวเพื่อนเฉลยให้อีกทีนะครับ ครับก็จบลงแล้วครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่2ครับระบบอวัยวะที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายนะครับสำหรับสุขศึกษาวันนี้นะครับหวังว่านักเรียนคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยและเหลือเปิดเทอมเนี่ยควิก แน่นอนเวกต้องทบทวนให้ผู้หนูอีกทีหนึ่งสำหรับการเรียนออนไลน์เนี่ยเพื่อจะทบทวนในห้องเรียนอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับสำหรับคาบหน้าจะเป็นพละศึกษาในกีฬาแชร์บอลนะลูกนะเดี๋ยวเราไปลงไปสนามกันเดี๋ยวเพื่อจะสาธิตการรับส่งบอลการอะไรให้ดูนะครับสำหรับวันนี้เพื่อต้องกล่าวว่า สวัสดีครับ